สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูลูกตาลจะพานักเรียนมาอ่านออกเสียงคำภาษาถิ่นใต้กันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคุณครูลูกตาลเป็นคนจังหวัดชุมพรค่ะ น้ำเสียงหรือคำที่ออกของคนแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันออกไปอีกนะคะ เราจึงเรียกว่าคำภาษาถิ่นค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ กุ๊บกับ รีบร้อน แกล้ง ตั้งใจทำ ข้องใจ คิดถึง เป็นห่วง ขี้ชิด ขี้เหนียว แตงจีน แตงโม ตาล้อ หาจ๊อก ตายาก โลภมาก อยากได้ แต่ว่า เมื่อวาน น้ำชุบ น้ำพริก กลางล่าง เกะกะ โกปี กาแฟ ขี้มิ้น ขมิ้น แคบ รีบ ครกเบื้อ ครก งูบองล่า งูจงอาง ชันชี สัญญา ต่อเบ้า ผักกระถิน ต้น น้ำตก ต่อเช้า พรุ่งนี้ น้ำเต้า ฟักทอง เนียน ละเอียดไม่หยาบ เป็นไงคะเด็กๆ คำภาษาถิ่นใต้มีอีกมากมายให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ